ในใจมีแต่งูใหญ่อินเตอร์มิลานลูกากูดื้อรั้นนะครับไม่ขอกลับมาที่เชลซีอีกแล้วนะครับโอ้โหมาตามข่าวสารกันหน่อยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับบอกว่าบิ๊กตู้โรเมลูลูกากูกองหน้าร่างยักษ์คนนี้จะไม่เดินทางกลับมาซ้อมกับเชลซีแม้ได้เวลายืดเวลารายงานตัวไปถึงวันจันทร์ก็ตามนะครับเดิมทีต้องบอกว่าลูกากูมีกำหนดกลับมาที่เชลซีในวันพุธนี้เพื่อเริ่มซ้อมปรีซีซั่นแต่เขายังไม่อยากกลับมาที่เชลซีในสัปดาห์นี้เลยโดยที่อนาคตของเขาก็ไม่มีความแน่นอนพอมันเป็นแบบนั้นเชลซีเลยตัดสินใจนะครับเลื่อนกำหนดวันปรีซีซั่นของลูกากูเป็นวันจันทร์หน้าเพื่อเลี่ยงปัญหากับลูกากูและให้ทุกฝ่ายมีเวลามากขึ้นกับการเจรจาอนาคตของบิ๊กตู้ให้ชัดเจนโอ้แต่ว่ายังไงก็ตามครับเหมือนว่าบิ๊กตู้ลูกากูคนนี้ดื้อรั้นนะครับจะไม่เดินทางมาที่คอปแฮมรวมไปถึงจะไม่บินมาเหยียบกรุงลอนดอนอีกแล้วครับเพื่อผลักดันกันย้ายไปที่อินเตอร์มิลานอย่างเต็มตัวเชื่อกันว่าตอนนี้บิ๊กตู้ลูกากูคิดแต่เรื่องการกลับไปที่อินเตอร์มิลานอย่างเดียวและรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาขอไม่มาเหยียบที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกแล้วในปีหน้านะครับโอ้โห ขนาดไหนกันเชียวสำหรับบิ๊กตู้ลูกากูครับ คุณเก่งมาจากไหนคุณจะมาทำแบบนี้เลยเหรอครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ไม่น่าจะเป็นมืออาชีพนะสำหรับบิ๊กตู้ลูกากูครับ มันไร้ความเป็นมืออาชีพไปหน่อยนะครับพอคุณหมดสัญญายืมตัวเนี่ยคุณก็น่าจะกลับมาหน่อยนะเพื่อที่จะเป็นอะไรที่มันดีกว่านี้ครับแต่พอคุณจะมาคิดแบบนี้คุณอยากจะย้ายอย่างเดียวแต่ข้อเสนออะไรต่างๆมันยังไม่คืบหน้าคุณก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงแต่สุดท้ายมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าอนาคตของลูกากูจะดราม่าขนาดไหนนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม